สวัสดีค่ะ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
Krupitik วันนี้เสียงไม่ดังเลยเสียงเพลง
ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินหลงทางความ
เสียงค่อยไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิวชิวพบโชคชะต
สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้
สวัสดีค่ะครูพี่เพชร
รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชีวิตสุดปังไม่มีได้ความ
คนกำลังเฮง ดีไปหมด
วันนี้เสียงไม่ดังเลยค่ะ
มาถูกทางทำ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
วันนี้ทรงผมใหม่อีกแล้วค่ะ ชัดเจนนะคะเสียงดีไหมคะ ค่ะคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รอบรู้เรื่อง TikTok ค่ะก่อนที่คุณจะไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะคุณสุปานีชัดเจนค่ะดีใจจัง
ขอให้รวย
ให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาถูกทาง
ทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บ
ปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ขอแชร์แป๊บนะคะแล้วเมื่อไรจะมีเซ็งโค้ชพีนัทสวัสดีค่ะ ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง
ดีไปหมดสดทุกอย่าง ถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์
เจ็บปวดเสียใจ
แล้วร้องไห้ฟูมฟาย
ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
จะมีเฮงกับเขา ขอบคุณค่ะวันนี้รอบรู้เรื่อง TikTok นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไรไม่รู้บลูทูธไม่ทำงานค่ะวิติ๊กก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เราก็ฟังเพลงแบบนุ่มๆกันไปเนาะ ก็คือว่าฟังเพลงค่อยๆไปแล้วกัน ค่ะ แล้วทีนี้ก็วันนี้ค่ะ ครูพี่ติ๊ก ก็มีประสบการณ์การไลฟ์สดใน TikTok มาให้ฟังค่ะ ก็คือเมื่อกี้ค่ะครูพี่ติ๊กก็ เดี๋ยวนะคะเปิดเพลงแม่ไปด้วย ค่ะ วันนี้ก็เมื่อกี้ค่ะครูพี่ติ๊กก็ไปไลฟ์สดใน TikTok มาก็มีครูคนหนึ่งเนาะเขาก็ให้ไปไลฟ์คู่ แต่ตัวพี่ติ๊กอะค่ะก็คือว่าเราก็คุยอะไรเยอะแยะเลยแล้วเราก็อยากจะแจกของอะค่ะก็ ทีเนี้ยก็เผลอไป อันนี้มันเป็นสาเหตุแบบอยากจะแจกแป้ง cushion ก็คือแบบว่าวันนี้คือเราก็โชว์ยี่ห้อไป ค่ะโชว์โชว์โชว์แบบโฆษณามันเหมือนกับว่ายี่ห้อคือว่าถ้าเราไปไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดใน TikTok นะคะหนึ่งถ้าคุณมีเพื่อนถึงพันแล้วคุณไม่ไปไลฟ์สดเขาจะดึงลิฟต์คุณออกนะคะ แล้ว ทำไงคะไลฟ์สดใน TikTok ค่ะก็คือต้องมีผู้ติดตามถึงพันหนึ่งนะคะแล้วก็คุณก็จะต้องมีมีมีคนที่คอย duet กับคุณนะคะก็คือว่าเขาอะจะเชิญคุณมันจะมีเทคนิคค่ะและเมื่อกี้ที่ครูพิติ๊กอะไปไลฟ์สดใน TikTok ตัวเองอะคือต้องยืนหนึ่งค่ะก็คือว่าต้องคุยถึงครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่า อ่าเราอะเราคุยจนคอแบบแห้งไปเลยอะก็คือว่าเราคุยแล้วเราก็เจอครูโอของเรานะคะเขาก็ คือมันเหมือนกับว่าเราไปไลฟ์คู่กับเขาเราก็ได้ยินเสียงเขาอยู่แต่เราก็มีห้องไลฟ์ของตัวเราใช่ไหมคะแต่ แต่ทั้งครูพี่เพชร ทั้งทุกคนน่ะเขาบอกว่า ไลฟ์ของครูพี่ติ๊กเนี่ยนิ่งสนิทเลยก็คือว่าไม่มีพูด แต่เราอะแต่ครูพี่ติ๊กก็มี มีโทรศัพท์ของตัวเองอีกเครื่องนึงก็ดูก็ดูนะคะว่าเอ๊ะเราก็ไลฟ์สดอยู่ตอนแรกมันก็เห็นนะแต่ตอนหลังเนี่ยก็คือว่า คือ ตอนที่ติ๊กไลฟ์เนี่ยก็เห็นตัวเองคุยตลอดแล้วก็เนี่ยเราก็เห็นแต่หน้าเราอะแล้วก็ดูว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์อะ ทุกคนเขาก็บอกว่า สะดุดสะดุดสะดุด แต่เราเราก็มีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะเอ๊ะมันสะดุดยังไงเราก็ไม่เห็นว่ามันสะดุดแต่ทั้งครูพี่เพชรทั้งทุกคนมาบอกว่ามันสะดุด ตรงเนี้ยครูพี่ติ๊กก็ยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรมันถึงสะดุดสวัสดีค่ะ ครูพี่ดาวคุณอัญชยาพรชัยเดชนะคะคนเหนือกับเจ้า <laughs> ครูพี่ติ๊กก็เป็นคนเหนือนะคะเป็นนักลงทุนรายย่อยค่ะแล้วครูพี่ติ๊กก็เป็นคนที่รับฝากซื้อขายที่ดินด้วยค่ะขายของออนไลน์ด้วยแต่เมื่อกี้ สงสัยไปเผลอเผลอ เผลออันเนี้ยค่ะ โคอ่าแบบโชว์สินค้าหน่อยเดียวว่าวันนี้อยากแจกของเท่านั้นน่ะคือไลฟ์ของครูพี่ติ๊กเนี่ยนิ่งสนิทเลยก็คือว่า อ่าแต่เราดูตัวเราไม่ออกแต่คนอื่นอ่ะเขาจะมองตัวเราแบบนิ่งๆอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุโดนโดน TikTok เนี่ยอ่าเขา เขาบล็อกเราหรือเปล่าหรือว่าเขาแบบ เห็นเราโฆษณาแบบแบบเราเราไลฟ์ครั้งแรกเราอยากแจกของนะคะ แล้วก็เราอยากแจกของแล้วเราก็อยากเออจะให้ แบบจะให้คนที่เข้ามาในไลฟ์อ่ะเขาเขาเขาได้ของแล้วก็เขียนเขียนตัวเลขไว้ด้วยนะคะว่าถ้าใครทายถูกเนี่ยก็คือว่า พี่ติ๊กอ่ะจะแจกของอยู่แล้วอ่ะของแต่ละอย่างนี่คือจะแบบ คือคือคือให้เยอะมากเลยอะค่ะแต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่า เราอะ แบบเป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบนิ่งเป็นหุ่นยนต์เลยแล้วก็ คู่ที่ไลฟ์ด้วยกันนะเขาก็บอกว่าสงสัยคุณติ๊กเนี่ยจะรับโทรศัพท์นิ่งไปเลยแล้วเขาก็พูดพูดพูดเขาไม่ได้ยินเสียงเราเลย กลายเป็นว่าครูพิติ๊กก็ ฝอยครึ่งชั่วโมงอยู่คนเดียวโดยไม่มีโดยที่คนใน TikTok เนี่ยไม่รู้เลยว่าครูพิติ๊กพูดพูดพูดแต่ในหน้าจอของทุกคนนะคะ จะเป็นจะเป็นอะไรที่ครูพิติ๊กนิ่งสนิทอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะ อืมแบบนี้ คือก็งงมากอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเรานะคะเดี๋ยวจะเข้าไปถามคุณครูอีกทีหนึ่งว่าการที่เรารู้อยู่ว่าเราคุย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 แล้วเราก็เห็นในจอ จอโทรศัพท์ของเราอยู่ว่าเราคุยคุยคุย แต่ทำไมมันไม่มีมัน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 ไม่ได้ออกไปสู่สายตาของเพื่อนๆเลยแล้วก็มีเพื่อนๆก็เข้ามานะคะทุกคนก็บอกว่าสะดุดแต่เราก็ไม่เห็นว่าตัวเรามันสะดุดตรงไหนใช่ไหมคะคุณสุปานีคือ เลยพูดไม่ออกเลย แล้วก็ฝอยไปตั้ง ครึ่งชั่วโมงกว่านะคะถึงจะมาที่เนี่ย แล้วก็เลยกลายเป็นว่า Krupitik แบบว่าคุยอยู่คนเดียวโดยที่คนอื่นไม่รู้ด้วยเลยว่า ตัวเองอ่ะก็มาไลฟ์สดใน TikTok นะคือเป็นเรื่องที่แบบ Krupitik ก็งงมากแต่ทีเนี้ยเขาก็เตือนมาเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรากำลังไลฟ์สดอยู่สมมุติว่าฉากหลังเราเนี่ยจะมีป้ายโฆษณา หรือว่าเราจะคุยเรื่องที่ว่าเราเราจะโฆษณา Krupitik ก็เผลอไปเนี่ยโชว์อย่างเงี้ยค่ะ โชว์อย่างเงี้ยค่ะคือจะโชว์แบบเราอยากจะแจกของแบบเนี้ย ก็เลยพลาดเลยพลาดค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าการที่เราจะไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยก็คือว่าคุณต้องดูก่อนนะคะหนึ่ง การไลฟ์ครั้งแรกของคุณเนี่ยก็จะต้องมี mentor หรือว่าคนที่เข้ามาเชียร์คุณนะคะแล้วก็การที่เราเคาะเคาะเคาะหน้าจอแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า เป็นการเชิญชวนให้เพื่อนเราอ่ะมาเคาะเคาะแล้วก็แชร์ให้เรามันจะมีปุ่มแชร์ด้วยใช่ไหมคะปุ่มแชร์ เนี่ยอย่างสมมุตินะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณติ๊กจะเอาให้ดูนะคะ เอาให้ดูค่ะ ว่าเวลาเราไปดูเขาไลฟ์สดเนี่ย ค่ะ เข้ามาใน TikTok ละ เรามาที่กล่องขาเข้าค่ะตอนนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เราจะเห็นว่าตอนนี้ครูอ้อยสวยรวยพันล้าน กำลังอ่าไลฟ์สดอยู่เราเราเราไปหาครูอ้อยดีกว่าค่ะอ่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยครูอ้อยสอนแต่งหน้าอยู่นะคะครูอ้อยเรานี่เองค่ะอ่ะทีนี้ครูอ้อยเนี่ยก็คือว่าอ่ะเอาเอาเอาคนกันเองเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ เราก็ไปสวัสดีเนี่ยค่ะการที่เราเคาะแบบนี้ค่ะเนี่ยคุณเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นดอกไม้ให้เขาเลยเห็นเห็นปะคะเนี่ย เนี่ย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 ถ้าเราเคาะแบบนี้หมายถึงว่า เราเนี่ยเอาเอาเอาอันนี้ไปให้เขาอะค่ะ แล้วเราก็ไปสวัสดีเขา สวัสดีค่ะครู เนี่ยส่งไป ส่งไปเนี่ยครูอ้อยกำลังสอนแต่งหน้าอยู่นะคะ เราจะต้องยืนพื้นครึ่งชั่วโมงค่ะอย่างต่ำเนี่ย คนจะเข้าดูไม่เข้าดูคุณอย่าไปสนใจ แล้ว เนี่ยค่ะคุณเห็นหรือเปล่าคะ เนี่ยการที่เราเนี่ยค่ะเนี่ยถ้าเราแชร์เขาเนี่ยตรงนี้ค่ะคุณจะแชร์ไลน์หรือแชร์เฟซเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะเนี่ยเป็นความรู้เลยนะคะ เนี่ยสมมติแชร์ครูอ้อยค่ะมันจะมีทั้งเฟซทั้งไลน์ขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย เนี่ยอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ครูอ้อยอ่ะเอาคนกันเองเนี่ยค่ะ
บอกว่าแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์ม
เนี่ยค่ะ
ใน TikTok นะจ๊ะจะ Instagram หรือว่าใน Facebook นะเราก็จะบอกว่า
เนี่ยค่ะ เนี่ยแต่ Krupitik เมื่อกี้ไลฟ์สดพลาดมากเลย
แพลตฟอร์มนะจ๊ะ ในโลกโซเชียลนะจ๊ะ TikTok มาแรงมากๆขอบอกเลยนะจ๊ะ TikTok มาแรงมากๆ
ภาพนิ่ง นะคะ เนี่ยค่ะแล้วกันเนี่ยเนี่ยเวลาเราเคาะอันนี้เราหมายถึงเราเคาะค่ะเห็นปะคะ มันจะมีมันมันจะมีดอกไม้ขึ้นเอ๊ะแต่ทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
คืองงเดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ครูอ้อยกำลังสตรีมมิ่งอยู่มันจะเป็นแบบนี้เลย อ่ะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ
แก้มนะ เวลาเราลงแก้มอยากให้
ตอนนี้ก็มีสองออนไลน์แล้วคนเข้าไปดูครูอ้อยสองคนก็คือครูพี่ติ๊กกับอันเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย
เอ่อเนี่ยติ่งหู
แต่เราอะถ้าจะแชร์เขานะคะเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นปะคะ ปุ่มแชร์ค่ะ แล้วเนี่ยเราจะดูรู้เลยว่าใครอะไปอยู่ในไลฟ์ของเขาด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้ค่ะแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดสายตาไม่ดีนะคะ ขึ้นมาเห็นดอกไม้ค่ะเห็นไหมค่ะแต่ทีเนี้ยครูพี่ติ๊กอ่ะกลายเป็นว่า
ขอบคุณนะคะพี่ดาวค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะเขาบอกขอบคุณค่ะพี่ดาวขอบคุณค่ะพี่ติ๊กนี่ครูพี่ดาวไปแล้วนะคะ
ประมาณนี้เนาะ
ขึ้นค่ะเห็นดอกไม้เนี่ยเราเราเคาะ
ค่ะพี่ติ๊กค่ะ
แล้วเนี่ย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 เราเคาะแบบนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะคะเนี่ยเนี่ยเคาะเฉยๆเนี่ยเนี่ย
มาจังเลยประมาณนี้เนาะมาจังเลย
เนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะดูหมดเลยว่าเนี่ยใครอยู่ในไลฟ์ของครูอ้อยก็มีสองคนมีครูพี่ติ๊กกับครูอ้อยนะคะ วันนี้ก็มาให้ความรู้ว่าถ้าใครมีผู้ติดตามถึงหนึ่งพันแล้ว แต่ถ้าคุณอยากมีผู้ติดตามเพิ่ม คุณเอาตรงนี้ค่ะไปวางในนี้เลยนะคะเดี๋ยว อ่าเนี่ยค่ะในฉัน เอามาวางไว้ตรงนี้เลยบอกว่าติดตามมาติดตามกลับนะคะถ้าใครผ่านมาดูติดตามมาติดตามกลับคุณจะได้เพื่อนเยอะมากเขาก็จะมาติดตามคุณคุณก็จะไปติดตามเขาค่ะเราต้องคอมเมนต์ปฏิสัมพันธ์ใน TikTok นี่ก็คือว่า เนี่ยค่ะมันได้มันได้อยู่ค่ะ ไลฟ์สดก็คือครูพี่ติ๊กเนี่ยก็คือว่าไลฟ์มาแล้ววันนี้ประสบ มีความรู้เยอะนะคะแต่บางครั้งเราก็ต้องลืมอะไรไปบางอย่างนะคะก็คือว่าวันนี้มันพลาดค่ะ มันพลาดอ่านิดนึง โอเคค่ะ วันนี้ครูพี่ติ๊กอ่ะก็คือว่าอยากจะมาบอกเท่านี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะถ้าใน Facebook นี่ก็คือว่าคุณอย่าพูดคำว่าขายแต่ถ้าคุณจะพิมพ์อ่ะคุณคุณพิมพ์คำว่า V R ยอยักษ์อย่างนี้ก็ได้ถ้าเรามองไกลๆนี้เราจะอ่าเห็นเป็นคำว่าขายค่ะขายประมาณนั้นอ่ะเราเป็นตัว V ดีกว่าใช่ไหมคะครูพี่เพชรคือขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ครูพี่เพชรก็สวยอยู่นะคะ ยังไม่ได้เข้ามาแต่พี่ติ๊กเนี่ยก็คือว่าไม่ได้มาสองวันอ่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันว่า ถ้าเราอ่ะอยากจะไลฟ์ใน TikTok ก็ไลฟ์ได้เนี่ยใส่แว่นอยู่คือกลัวไม่เห็นนะคะกลัวไม่เห็นว่า อ่าเพราะตัวเลขใน TikTok เนี่ยจะแบบอันนี้มากเลย มันเล็กมากเลยแล้วส่วนมากจะเป็น user มันไม่เหมือนกับชื่อชื่อแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นถ้าเราจะไปไลฟ์ใน TikTok นะคุณจะต้องสายตาดีๆพอใครเข้ามาคุณก็ต้องเอ่อ สวัสดีค่ะแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะถ้าคุณไม่พูดแบบนี้ก็คือว่า มันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในไลฟ์เขาแล้วเขาไม่ทักทายเราฉะนั้น แต่เมื่อกี้ครูพิติ๊ก
ใช่เลยจ้าว่ายน้ำ
โอ้ย แป๊บเดียวอ่ะก็เดี๋ยวไปถามหาสาเหตุก่อนนะคะว่ามันเรื่องอะไร ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าครูพิติ๊กอะค่ะ มามานานหรือยังพี่เพชร ค่ะฟังเพลงให้ให้ฟังด้วย
ถ้าอยากมีความสำเร็จ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
บ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอย
วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ครูพิติ๊กก็อยากจะมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราค่ะถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรอ่ะเราทำได้อยู่แล้ว การขายของในเฟซหรือในกลุ่ม ในกลุ่มนี้คุณก็ต้องไปเอาตัวเองเข้าไปในกลุ่มค่ะแล้วก็ ไป คอมเมนต์เขาไปกดไลค์ไปกดถูกใจเขาค่ะไปกดถูกใจเขาเราก็จะได้เขาเป็นเพื่อนเราสั่งไว้เลยว่าคนนี้เพื่อนเรา คุณไปกดไลค์เขาสักเจ็ดวันอ่ะมันก็จะได้เขามาเป็นเพื่อนของเราค่ะเขาก็จะมากดถูกใจคุณสำคัญ โปรไฟล์ของคุณแล้วก็การโพสต์เรื่องราวดีๆนั่นแหละเขาก็จะมาเข้ามา เข้ามาดูโปรไฟล์คุณก่อนว่าสมควรที่จะรับคุณเป็นเพื่อนไหมเนี่ยแหละค่ะก็คือว่า ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเฟซใน TikTok ปฏิสัมพันธ์หรือว่าการที่เราจะทักทายเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ พี่ติ๊กก็วันนี้ไปทำผมมาใหม่ค่ะก็เลยแบบทรงเนี้ยอยากจะมาโชว์ตัวหนังสืออยู่มัน มันต้องสูงอีกหน่อยนะคะพี่เพชร เออ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะไม่ว่าจะอยู่ในไลฟ์ไหนก็ช่างใน Facebook เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะไม่ต้องกลัวกล้องค่ะคุณจงพูดเหมือนกับเขาเป็นเพื่อนสนิทของเราค่ะ ตัวของเราเราบรรจงสร้างชีวิตของเราเองใครไม่ ใครจะว่ายังไงอย่าไปฟังเสียงของเขาถ้าเราคิดว่าเราทำแล้วมีความสุขทำไปเลยค่ะอะไรที่เป็นความสุขทำหาให้เจอหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็พูดแบบไหนที่จะทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุขแล้วแบ่งปันได้ นะคะ อึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกินวันนี้ครูพิติ๊กก็จะมาเบาๆค่อยๆแล้วก็ให้ความรู้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยเจอกัน ในไลฟ์สด วันอื่นนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกคนมาเพราะคิดถึงมาเพราะรักมาอยากแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ